สวัสดีครับ พบกับร้านจำหน่ายผ้าคลุมรถนะครับ วันนี้ผมตัดคลิปอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ บรรยากาศฝนตกใหม่ๆนะครับ ผ้าคลุมรถของเราเป็นผ้าชั้นเดียวนะครับ เนื้อเหนียวทน อายุการใช้งานนั้นนานนะครับ ตัวเนื้อผ้าสามารถกันน้ำได้นะครับ แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่คลุมกลางแจ้งนะครับน้ำอาจจะสามารถซึมตามรอยเย็บได้นะครับ เพราะว่ามันมีรูเข็มอยู่นะครับ สามารถกันแดดกันความร้อนได้ดีครับ กันแสง ยู วี กันฝุ่นนะครับ และที่สำคัญก็คือตัวเนื้อผ้านี่มันเหนียวทนนะครับ อยู่ได้นานหลายปี ตัวเนื้อผ้าสามารถดึงได้นะครับ และก็เวลาใช้งานไปนานๆหลายปีเนี่ย ตัวเคลือบมันแตก มันหมดอายุการใช้งานมันก็จะค่อยๆแตกลายงานนะครับ ตัวเนื้อผ้าจะไม่ขาดทีเดียวนะครับ แต่ตัวเนื้อผ้ายังใช้ได้อยู่ เท่าที่ลูกค้าใช้มานะครับ อยู่นานมากๆครับ นานจนลืม นานจนลืมว่าซื้อตอนไหนนะครับ มาดูตัวอย่างครับ ผมคลุมของ ดีแม็ก ให้ดูนะครับ ผ้าคลุมรถของเราเป็นผ้าตรงรุ่นนะครับ เราตัดตรงรุ่น คลุมสวยนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่มีแหลกหลังคานะครับ มีอุปกรณ์เสริมก็สามารถสั่งเรามาได้นะครับ ตัวเนื้อผ้าก็นุ่มนะครับ ไม่เป็นรอยขนแมว และที่สำคัญจอดกลางแจ้งลมพัดแรง ผ้ามีน้ำหนักนะครับ ผ้าจะไม่ปลิวไปตามลม วันนี้ผมก็จะส่งของให้กับลูกค้านะครับ เป็น ดีแม็ก ใหม่นะครับ ดีแม็ก สเทล สี่ประตูใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นนี้เราจะขายอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกส่งแบบเก็บเงินปลายทางก็ได้ หรือจะว่าหรือจะโอนมาก็ได้นะครับ นี่ครับ คลุมแล้วสวยงามมากนะครับ อย่าลืมนะครับ พี่น้องท่านใดที่กำลังมองหาผ้าคลุมรถนะครับ ซื้อครั้งเดียวอยู่ได้นานนะครับ คุ้มเงินนะครับ ดีกว่าซื้อราคาถูกๆ แล้วอายุการใช้งานมันน้อย แล้วก็ปัญหามันจะเยอะนะครับ ตัวราคาถูก ไม่ว่าจะจอดตากแดด ตัวเนื้อผ้าก็จะละลายติดสีรถนะครับ แล้วก็เนื้อผ้าแข็งนะครับ ทำให้รถเป็นรอยขนแมวได้ ท้ายนี้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ